ค่ะคุณเบียร์ได้ค่ะ ฉันจะกลับไปซักรีดให้เลยนะคะ อะไรนะคะ อ๋อ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ไอ้ลูก เดี๋ยวแม่จะต้องรีบไปแล้วนะ แล้วแม่ก็จะต้องรีบกลับมาซักรีดอีก ถ้าเกิดว่าฝนจะตกเนี่ย เก็บผ้าให้แม่ด้วยนะ
ค่ะแม่ โห เงินเยอะขนาดนี้ซื้อตุ๊กตากับเสื้อผ้าสวยๆได้เพียบเลยอ่ะ พี่คะ หนูเอาชุดนี้ ชุดนี้ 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 แล้วก็สามชุดนี้ด้วยนะคะ อ๋อ หนูขาดเนคไทอันนี้ด้วยนะคะ ใส่กล่องให้หนูด้วยค่ะ
นี่หนู รู้ไหมว่าทั้งหมดที่เลือกมาเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ แล้วมีหรือเปล่าเงินอะ
มีสิคะ อ๋อ พี่คะ และชุดนี้หนูขอใส่เลยนะคะ
ฉันมาจ่ายค่าเทอมให้หนูไอค่ะ
ครับคุณแม่ คุณแม่จะเคลียร์ค่าเทอมเก่าทุกเทอมที่ค้างไว้เลยใช่ไหมครับ
สักครู่นะคะ เฮ้ย ขาดได้ไงอะ
เอ่อ
เงินฉัน
เกิดอะไรขึ้นล่ะครับคุณแม่
ฉันเอาเงินยัดใส่กระเป๋าเสื้อค่ะแล้วฉันไม่รู้ว่ากระเป๋ามันขาด ฉันก็เพิ่งมาเห็นเมื่อกี้เนี่ยแหละค่ะ
ใจเย็นๆนะครับคุณแม่ ถ้ามันหายจริงๆเนี่ย คุณแม่สามารถจ่ายผัดต่อไปอีกเทอมหนึ่งก็ได้ครับ
จริงเหรอคะ
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ฉันจะรีบหามาจ่ายให้เร็วที่สุดเลยนะคะ ขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวนะ นี่ หวานเหรอ
พี่มิ้ง สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
ลูกแต่งตัวหรูๆแพงๆแต่แม่ กลับมาเป็นขี้ข้าถูพื้นที่ร้านขายเสื้อผ้า น่าสมเพช
แมวน่ะจ๋า
คุณพูดแบบนี้หมายความว่าไงคะ
ก็วันก่อนล่ะสิ พี่บังเอิญมาเจอลูกช้อปปิ้งเสื้อผ้าที่ร้านเนี่ยไปหลายตัวเลยนะ เอ้าไอ้ลูก
พ่อมิง
โหนี่ลูกซื้ออะไรมาเยอะแยะเลยอะ
เออ ก็เสื้อผ้าไงคะ นี่ค่ะ ของขวัญของพ่อค่ะ
โอ้โหลูกเนคไทยี่ห้อเนี้ยราคาแพงมากเลยนะ ลูกเอาเงินจากไหนมาซื้อ
ก็ไม่หวานนะสิคะ ชอบให้ค่าขนมหนูเยอะ
ไอ แม่เขาดูแลลูกอย่างดีไม่ให้ลูกลำบากใช่ไหมลูก
ไม่ลำบากเลยค่ะพ่อ
เนี่ย เนคไทนี้ลูกก็ซื้อให้กับพี่ไหนจะเป็นเสื้อผ้าของตัวเองที่ซื้อไปตั้งหลายตัว แถมมาอวดพี่อีกว่าหวานตามใจลูกทุกอย่าง
ไม่ใช่ว่าของพวกนั้นพี่เป็นคนซื้อให้ลูกเหรอคะ
เอ้า
แล้วหนูไอไปเอาเงินมาจากไหนอะ
นี่สรุป หวานไม่ได้รวยขึ้นจนมีเงินไปซื้อของแพงๆให้กับลูกอย่างที่ลูกมาอวดพี่เหรอ
นี่ นี่มันอะไรกันเนี่ยฉันงงไปหมดแล้วนะ
อย่าบอกนะ ว่าหนูไอเอาเงินค่าเทอมอะ
แม่คะ แม่เก็บเสื้อผ้าของหนูทำไมคะ
มาพอดีเลย นี่ของของลูกทั้งหมดนะคะ
ไม่เอานะ หนูอยากอยู่กับแม่ แม่ไม่รักหนูแล้วเหรอ
รักสิลูก แต่แม่อะบกพร่องในหน้าที่ แม่พยายามทำงานหาเงินอย่างหนัก เพื่อที่จะเอามาจ่ายค่าเทอมลูก แต่แม่ก็ทำหาย ไอ หนูไปอยู่กับพ่อนะ
แม่ไม่ได้ปลูกพ่ออะไรเลยค่ะ หนูผิดเองที่เป็นคนขโมยเงินค่าเทอมของแม่
ไอลูกขโมยเงินของแม่เพื่อไปซื้อเสื้อผ้าแพงๆแล้วก็เนคไทให้พ่อเหรอ
ใช่ค่ะ แต่ที่หนูทำไปเพราะหนูอยากอยู่กับแม่นะคะ
หวานให้สิทธิ์พี่เลี้ยงลูกเถอะนะ
ไม่ ยังไงฉันก็ไม่ยอมให้ลูกไปอยู่กับพี่ แล้วก็เมียใหม่ของพี่หรอก
หวานมีปัญญาเลี้ยงลูกเหรอหวานไม่คิดเหรอว่าลูกจะอายเพื่อนที่มีแม่เป็นแค่คนซักรีดจนๆนะฮะงั้นพี่ให้เวลาแค่หนึ่งปีนะถ้าเกิดว่าหวานจะสร้างความสุขสบายให้ลูกไม่ได้วันนั้นพี่จะกลับมาทวงคืนความเป็นพ่อ
ที่หนูทำไปเพราะหนูคิดว่าถ้าพ่อเห็นหนูใช้ของแพงๆพ่อจะคิดว่าแม่ดูแลหนูดีมาก แล้วพ่อก็จะไม่แย่งหนูไปจากแม่ค่ะ
ไอแม่ขอโทษนะ ที่ทำให้ลูกต้องมารับรู้เรื่องแย่ๆของพ่อกับแม่แบบนี้ แต่ว่าตอนนี้พ่อกับแม่เข้าใจกันดีแล้วนะ
ใช่จ้ะลูกต่อไปเนี่ยพ่อจะไม่พยายามแยกแม่กับลูกแล้วนะ
ค่ะ ต่อไปนี้ถ้าหนูจะทำอะไรหนูจะปรึกษาพ่อกับแม่ก่อนนะคะ จะได้ไม่เกิดเรื่องผิดๆแบบนี้อีก
หวานถ้าอย่างนั้นค่าเทอมลูกพี่ขอรับผิดชอบนะ
เอาไว้เทอมหน้านะคะพี่มิ้ง เทอมนี้ใครทำผิดก็ต้องช่วยแม่ทำงานหาเงิน เพื่อที่จะเอามาจ่ายค่าเทอมนะ เข้าใจไหม
ค่ะ